ตัว hyaluronic acid ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นภายในเซลล์ผิว โดยการที่จะไปกระตุ้นการสร้างตัว polycrotin สามนะคะ ซึ่งไอตัว polycrotin สามเนี่ยค่ะจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำแล้วก็สารเพิ่มความชุ่มชื้นต่างๆ ภายในเซลล์ผิวทำให้ในเซลล์ผิวเนี่ยทำงานได้อย่างปกติค่ะ ตัวที่ สอง ก็คือ hydrolysate hyaluronic acid ค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการรักษาแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นภายในเซลล์ผิวค่ะ ตัวที่สาม hydrolysate sodium hyaluronate ตัวนี้นะคะเนื่องจากเป็นตัวที่มีโมเลกุลขนาดเล็กดังนั้นน่ะจึงทำให้ซึมเข้าสู่ผิวชั้นล่างทำให้มีความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึกค่ะ ตัวที่สี่นะคะก็คือตัว sodium hyaluronate crosspolymer ค่ะ ซึ่งเนื่องจากตัวนี้นะคะเป็น hyaluronic acid ที่มีขนาดใหญ่ ดังนั้นเนี่ยจึงมีหน้าที่ในการกระจายแล้วก็เคลือบปกคลุมบนผิว เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้นบนผิวนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยป้องกันการระเหยของน้ำบนผิว เพื่อช่วยลดความแห้งกร้านของผิวด้วยค่ะ ตัวที่ห้านะคะก็คือตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตซึ่งตัวนี้จะทำหน้าที่ในการดึงน้ำจากสิ่งแวดล้อม หรือว่าดึงน้ำจากภายนอกเข้าสู่ผิวทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับตัวที่หกนะคะก็คือตัว hydroxypropyl diammonium hyaluronate ซึ่งตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการสร้างฟิล์มบางๆ ปกคลุมบนผิว เพื่อจะทำให้ช่วยในเรื่องการกักเก็บความชุ่มชื้น และนอกจากนี้เนี่ยยังทำให้ความชุ่มชื้นน่ะยึดเกาะผิวได้นานขึ้นด้วยค่ะ ตัวที่เจ็ด sodium acetylate hyaluronate จะทำหน้าที่ในการช่วยทำให้ความชุ่มชื้นเกาะติดบนผิวได้ดีขึ้นค่ะสำหรับตัวที่ แปด ก็คือตัวโพแทสเซียมไฮยาลูโรเนตตัวนี้นะคะจะทำหน้าที่ในการดึงน้ำนะคะภายในเซลล์ผิวไปยังนอกผิวทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่องค่ะ